วันนี้นะครับกลุ่มเราจะไปทำคลิปวิชาการที่สะพานข้ามแม่น้ำแคว แล้วก็พิพิธภัณฑ์สงครามโลกครั้งที่2นะครับ
Let's go! My stupid heart, don't know. I tried to let you go so many times before. Then I got back and told my stupid heart. Too late, already on my way. If you hold down your friends, I'll get man you could play my stupid heart, heart, heart. Whoop, whoop.
ใช้เวลาเดินทางจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีถึงสะพานข้ามแม่น้ำแควและพิพิธภัณฑ์สงครามโลกครั้งที่2ใช้เวลาโดยประมาณ 30 นาที
สงครามโลกครั้งที่2เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางรถไฟของกองทัพญี่ปุ่น จากสถานีชุมทางหนองปลาดุก อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ไปยันเมืองทันบูซายัตประเทศพม่า ซึ่งก่อสร้างทางรถไฟเส้นดังกล่าว บางแห่งทำสะพานข้ามน้ำลึก และเชี่ยวกราก กองทัพญี่ปุ่นเลือกสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควใหญ่ ที่บริเวณท่ามะขาม สมัยนั้นเรียกว่าบ้านท่าม้าขาม ตำบลท่ามะขาม อำเภอเมืองกาญ เนื่องจากพื้นที่ด้านล่างมีความหนาแน่น ระยะแรกสร้างเป็นสะพานไม้ชั่วคราวก่อน
นายอรัญสงครามโลกครั้ง หอศิลป์และพิพิธภัณฑ์สงครามโลกครั้งที่สองก่อตั้งโดยนายอรัญ จันทร์ศิริ สร้างขึ้นในพื้นที่เกิดเหตุจริงกองทัพญี่ปุ่นใช้สถานที่แห่งนี้เป็นศูนย์อำนวยการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแคว จัดแสดงเรื่องราวประวัติศาสตร์ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง การสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควผ่านภาพถ่ายและสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ในสมัยสงคราม อาทิดาบและลูกระเบิด เงินโบราณ ยานพาหนะชาวญี่ปุ่น เช่น รถยนต์ มอไซค์ เรือ
ข้ามแม่น้ำแควของกองทัพญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่2ที่กาญจนบุรี พ.ศ. 2485 1. สะพานแห่งแรกที่กองทัพญี่ปุ่นใช้แรงงานเชลยศึกสงครามก่อสร้างเมื่อเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2485 แล้วเสร็จเมื่อต้นกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2486 ใช้เวลาก่อสร้าง 3 เดือน 2. สะพานแห่งที่2กองทัพญี่ปุ่นได้รื้อถอนชิ้นส่วนของสะพานมาจากประเทศสวาอินโดนีเซีย โดยบรรทุกเรือเดินทะเลนำมาสร้างเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2486 แล้วเสร็จเมื่อเดือนกันยา พ.ศ. 2486 ใช้เวลาก่อสร้างเพียง 7 เดือนเท่านั้น โดยใช้แรงงานเชลยศึกทั้งหมด เพราะเครื่องทุ่นแรงในขณะนั้นไม่มี 3. กองบัญชาการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแคว 4. ค่ายทหารญี่ปุ่น 5. บ้านพักร้อยโทเอสโอโนะวิศวกรควบคุมการสร้างสะพาน 6. บ้านพักพลตรีเซจิ โมริยา ผู้แทนกองทัพญี่ปุ่นประจำประเทศไทย 7. บ้านพักพลโทโซจิโร่ อิอิดะ ผู้แทนกองทัพญี่ปุ่นประจำประเทศพม่า 8. บ้านพักพลโทโตโมยุกิ ยามาชิตะ แม่ทัพญี่ปุ่นประจำประเทศไทย 9. บ้านพักพันเอกคามาตะ วิศวกรโยธา 10. บ้านพักพันเอกอิไมอิ วิศวกรก่อสร้างสะพาน 11 บ้านพักพลตรีชิโม ดะ ผู้ควบคุมการสร้างทางรถไฟ 12 บ้านพักพลตรีทากาซากิ หัวหน้าวิศวกรการสร้างทางรถไฟ 13 บ้านพักพลโท อาเคโดะ ประธานแม่ทัพญี่ปุ่น 14 บ้านพักรับรองนายทหารญี่ปุ่น 15 หอประชุมนายทหารญี่ปุ่น 16 หอควบคุมงานก่อสร้างสะพาน 17 โรงละครญี่ปุ่น 18 สนามออกกำลังกาย 19 เครื่องปั่นไฟจุดตะเกียงด้วยมือ ที่ทหารญี่ปุ่นใช้ในป่าดงดิบขณะสร้างทางรถไฟที่กาญจนบุรีในสงครามโลกครั้งที่2 20 เครื่องสูบน้ำมันเพื่อเติมตะเกียงเจ้าพายุ
สะพานไม้แห่งแรกของสะพานข้ามแม่น้ำแควในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ของกองทัพญี่ปุ่นในปี 2483 ถึง 2484 ซึ่งตามหลักฐานภาพถ่ายทางอากาศและการสำรวจอย่างถูกต้องสะพานไม้แห่งแรกจะอยู่ห่างจากสะพานเหล็กปัจจุบันไปทางซ้ายระยะห่าง 100 เมตร ซึ่งสอดคล้องกับหลักฐานที่ปรากฏอื่นๆว่าด้วยการตั้งค่ายเชลยศึก ณ บ้านท่ามะขาม ซึ่งเป็นค่ายลำดับที่ 6 จากจำนวนทั้งสิ้น 12 ค่ายของกองทัพญี่ปุ่น ในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ที่กาญจนบุรี นอกจากสะพานไม้แล้วเรายังขุดพบเครื่องมือต่างๆ เช่น เรือ และอาวุธบางชนิดที่ฝังอยู่และอยู่รอบๆบริเวณ รวมไปถึงสิ่งของหลายชนิดที่ชาวบ้านได้นำมา